สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำบุญวันเกิดกันนะคะ ที่วัดพระโคะค่ะ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดหรือสมเด็จพระโคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวสงขลานับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้กับชาวบ้านมาอย่างช้านานนะคะ ประดิษฐานอยู่ที่วัดราชประดิษฐานชาวบ้านนิยมเรียกกันว่าวัดพระโคะมีประวัติความเป็นมาอันน่าเลื่อมใสมากมาย แต่ที่ทำให้ท่านได้มีชื่อว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดคือ ในสมัยก่อนมีโจรสลัดแล่นเรือมาเทียบท่าตามชายฝั่งทำให้ชาวบ้านแตกตื่นและกลัวกันเป็นอย่างมาก โจรสลัดจีนเหล่านั้นเห็นสมเด็จพระโคะแล้วรู้สึกอยากลองของลองวิชาท่าน จึงได้จับท่านขึ้นเรือไป เมื่อเรือออกจากท่าไม่นานจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดขึ้น คือเรือของโจรสลัดหยุดนิ่งไม่สามารถเคลื่อนไปไหนได้เลย พวกโจรสลัดจีนพยายามหาทางแก้ไขเต็มที่แต่ก็ไม่เป็นผล ติดอยู่กลางทะเลเป็นเวลาหลายวัน จนน้ำที่ใช้บริโภคบนเรือหมด ท่านเห็นแล้วรู้สึกสงสาร จึงยื่นเท้าเหยียบลงบนผิวน้ำทะเล เกิดเป็นประกายโชติช่วง แล้วสั่งให้โจรสลัดตักน้ำตรงนั้นดื่มดู พวกโจรสลัดจีนแม้จะไม่เชื่อแต่ก็ยอมตักน้ำมาดื่มเพราะหาทางออกอื่นไม่ได้แล้ว ปรากฏว่าน้ำทะเลตรงนั้นกลายเป็นน้ำจืด ทำให้โจรสลัดรีบขอขมาท่านแล้วพาท่านขึ้นฝั่งทันทีทำให้ชาวบ้านทั้งหลายเลื่อมใสศรัทธา และเรียกท่านว่าหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด มาจนถึงทุกวันนี้ วันนี้มัดเองก็มาขอพรวันเกิด กับหลวงปู่ทวด ให้แคล้วคลาดปลอดภัย จากภัยอันตรายทั้งปวง สาธุ สาธุ สาธุ